สิพักอยู่นี่อาทิตย์หนึงอยู่บางนี่อาทิตย์หนึ่งครับ
อ่านะครับพี่น้องครับมันนี้จ้านะจิลาบงัวสู้กินแซ่บแซ
เป็นสามเดือนแล้วพอ
บ่แม่น่บ่ใส่เขามาหับอยู่
บนะพี่น้อง เออ
ใส่คนมือใส่
อ่ะอันนี้จ้าเอกนี่ ดาราใหญ่ทำไรใหญ่หน่วยหน่วยอยู่ขึ้น
อีกสามสี่มื้อผมมาหับ
อ่าพี่น้องครับวันนี้
ใจเอกใจเอ็ด
เออ
เชี่ยวกัน
บ่แม่นบ่แม่นให้ผมอยู่นั่นเลยบ่เลย
โอ้จ้าเอกจ้าเอกเที่ยวกัน
ซื้อได้ผมว่าสิตัดให้
ได้ละ
ชุดใหญ่
ให้
เออ
ใช้กันมูใช้มูกัน
ที่เขาตาไหนนะ
เออกระทำหมูเดียวกันนั่นล่ะ
เออที่เขาตาไหน
แต่อยากมาพักผ่อนผมว่า
อ๋อ
ดีมันอากาศดีอยู่ดี
พริกก็หอมหอม มันหลายคนเอาออกจากมากัน
ฮะ
เฮ็ดลาบหลายของหมดเลยยังลาบไหม
เออที่เขาที่เขาคน หลายคนที่คน
บ่รู้ล่ะ
เจ้าก็บ่น้องเจ้า
เอาเดี๋ยวแล้วก็มานั่นเดี๋ยวสุก
โจด้วยกับพอเงินอยู่นี่
ว่าจะเอาไปให้ตุกร้อยหนึ่งแหมไปยืมไอ้ตุกร้อยหนึ่ง
โอ้สิลงไปอยู่พอยังไปสิไปอยู่ยังไปให้เพิ่น
อ๋อ
โอ้ย
บอกมันเลยนะ
เอามาเหมือนรถพอนี่ให้ผู้ใดเอามาเหมือนรถนั่น
บ่เหมือนล่ะ
นั่นไร
มันบ่เหลือแล้วล่ะ
เมียยังให้เพิ่นเนี่ยเมียยังก็ไปให้
อ๋อ
เดี๋ยว
อันนี้
แต่ว่าพอจะต้อง
อันนี้ค่าเราให้ดอกพันหนึ่งอ่ะเนอะ
เอาว่าเราบีขอบีเลย
เออเดี๋ยวนั่นจะเอาบอกเล่านะ
พระ
เล่าเพราะ
พระ
ใส่หลายแสบหลายครับใส่หลายแสบหลาย
ว่า เล่าสุขภาพของ
สามสามซ้อนไปเลยครับ
แยกกัน
บ่อยาก
บ่พอดอกสามต้องอีกจักซ้อนแถมครับ
เล่าบ่อยากหรอก
นั่นนี่อะไรแล้ว
กินนะกินนะกินเขาเนี่ย
สวดนะพอสวดนะ
ที่ว่ามาก
อ่า
เขาใหญ่ไปกินเขาแล้วเตีย
เขางี้
อ่า
อยู่หยากมาเลยเสียใจ มาดีมาดีเขา
บีแท้นะครับบีแท้บีแท้
เขาบ่มี ว่าไปอีกก็
น้ำปลา
มันนา
เจอมากแล้วล่ะ
เอ็ก
แสบน้ำแสบน้ำจองมาเนี่ย
เมียครับ
แต่ต้องจอง
ร้านเมียจองครับ
บ้าวยังลืมไปสามน้ำใหม่แล้วบ้าว
อ่า
ฮะบ้าวยังลืมไปสามน้ำใหม่แล้วทำไม
อาการลนเล
โอ้ยผักโดนพด
มา
เอ้ยมันอ่ะ
ลง
มันเป็นสูตรที่วัด
ทำใจมากเลยล่ะ
ขอบคุณครับ
สามเพื่อนล่ะ
จ้างเฮ้ย
โอ้เรียนงามมาเลย
เดี๋ยวบอกเขาไปตัดหญ้าไปหัวได้บ่เราเส้นต้นไหนไปดีเลยเหรอเนาะเออ
เออ มันปั่นได้พอ
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เออ ไปตัดเอาโลดที่พอ
เป็นกอเป็นกอด้วย
มันปั่นได้พอเซมิเกอร์ไหม
บอกบัดเฮาบ่ได้ปั้นของพร้อมปั้นเองว่าบัดเฮา
โอ้เลียดแดงดีครับ
บ่ได้ปั้นของพอ
อ่าผมนี่พยุอาผมนี่อยู่อาสมมากเลยล่ะ ผมมากเป็นคนสันโดษแน่ได้นี่เออต้องนอนกับหลานชาติล่ะ
แก้ข้าวแก้ข้าว แก้ข้าว
ว้า
อุ้ยจุอา
อ่า
มันสุดยอดมากเลยล่ะ
รถหมอลำมาแล้วรถหมอลำมาอีกแล้ว
โอ้ยเป็นเมียบ่เฮา
มันตั้งตั้งไปที่เขาตั้งไปที่ไง
อันมาบ่ได้เมียเหรอ
เปิดตัวหมอลำมา
มาแต่ใส่อีก
เออ
อันมาบ่ได้เมียเหรอ
แอดแอดมึงเอาจักเชียร์นะมึงอ่ะ
โอ้
ครับครับ
ยเรียบร้อยครับอาซิมบ่ซิมเลยวะครับ
อ๋อ
จานมั้ย
พอดีเนาะ
บ่ซิมเลยวะครับ
เอา
เอาจริงใจใจไป
บ่ต้องซิมนะครับบ่ต้องซิ
ทางขึ้นไปไปตอนไหน
เพิ่งเพิ่งรู้ติเพิ่งรู้ติ
ม สุดยอดมากเลย
ได้ล่ะ